สวัสดีครับทุกท่าน ผมหมอเฉลิตครับ เพื่อนๆผู้สูงวัยหลายท่าน คงเคยมีประสบการณ์แบบนี้ ตื่นเช้ามา รู้สึกว่าหัวเข่าแข็งตึงจนไม่เหมือนหัวเข่าของตัวเอง ต้องขยับอยู่พักใหญ่ ถึงจะเดินได้ เวลาขึ้นลงบันได รู้สึกว่าขาหนักอึ้งเหมือนมีตะกั่วถ่วงอยู่ แถมยังมีเสียงก๊อบแก๊บ ดังมาจากหัวเข่าด้วย หรือบางทีพออากาศเปลี่ยน มีลมพัด มีฝนตก หัวเข่าก็จะเริ่มปวดหน่วงๆ ปวดเมื่อย ปวดตึง แม่นยำยิ่งกว่ากรมอุตุเสียอีก นี่คือปัญหาเรื้อรัง ที่สร้างความทรมานให้กับผู้สูงวัยจำนวนนับไม่ถ้วน นั่นคือ เยื่อหุ้มข้ออักเสบ หรือภาวะน้ำในข้อเข่าเกิน หลายท่านที่ได้ยินคำว่า เยื่อหุ้มข้ออักเสบ ก็คงจะรู้สึกว่าเป็นโรคที่ซับซ้อนและรุนแรงมาก อันที่จริงแล้ว เราสามารถจินตนาการให้ง่ายขึ้นได้ครับ ข้อเข่าของเราก็เหมือนบานพับประตู เพื่อให้เปิดปิดได้อย่างคล่องแคล่ว ก็ต้องมีน้ำมันหล่อลื่น น้ำมันหล่อลื่นในข้อเข่าของเรา คือของเหลวที่ถูกขับออกมาจากเหยื่อบางๆ ที่เรียกว่าเหยื่อหุ้มข้อ เราเรียกของเหลวนั้นว่า น้ำไขข้อ มันช่วยปกป้องกระดูกอ่อนของเรา และทำให้เราเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ แต่เมื่อหัวเข่าของเราถูกใช้งานหนักเกินไป ได้รับบาดเจ็บ หรือถูกความเย็นความชื้นเข้าจู่โจม เหยื่อหุ้มข้อนี้ก็จะเกิดการอักเสบและถูกกระตุ้น เหมือนก๊อกน้ำที่เสียการควบคุม เริ่มหลั่งน้ำไขข้อออกมาอย่างบ้าคลั่งทำให้ของเหลวในข้อเข่ามีปริมาณมากเกินไปอย่างกระทันหัน ของเหลวที่เกินมานี้ ก็คือที่เราเรียกกันว่า น้ำในข้อเข่า เมื่อมีน้ำมาก ความดันในช่องข้อก็จะสูงขึ้นทำให้เกิดอาการบวม ไปกดทับเส้นประสาทรอบข้าง ความรู้สึกปวดแสบปวดร้อนที่เจ็บลึกถึงกระดูก จึงมาเยือนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อนๆ หลายคนที่ป่วยเป็นเยื่อหุ้มข้ออักเสบ ได้ลองใช้วิธีต่างๆ มาแล้วมากมาย ทั้งการแปะยา การทำกายภาพบำบัด เสียเงินไปไม่น้อย ก็เจ็บตัวไปไม่น้อย แต่ผลลัพธ์ก็มักจะกลับไปกลับมา วันนี้หาย พรุ่งนี้เป็นอีก ทรมานใจเหลือเกิน อย่าเพิ่งท้อครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปัน สูตรอาหารตำรับโบราณที่สืบทอดกันมา ใช้ส่วนผสมที่ธรรมดาและหาได้ง่ายที่สุดในครัว ก็สามารถช่วยขับน้ำในข้อเข่าที่น่ารำคาญและความเจ็บปวดเหล่านี้ออกไปได้ทำให้หัวเข่าของเรากลับมาอ่อนเยาว์และมีชีวิตชีวาอีกครั้ง สูตรนี้ไม่ต้องเสียเงินมากมาย วิธีทำก็ง่ายแสนง่าย ที่สำคัญที่สุดคือ ปลอดภัย เป็นธรรมชาติ ไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายของเราเลย พระเอกของสูตรอาหารนี้ คือเผือก ที่เราพบเห็นได้ทั่วไป เมื่อเผือกรวมกับอาหารธรรมดาอีก 3 ชนิด ได้แก่ ถั่วอซูกิ ถั่วดำ และลูกเดือย พวกมันจะผนึกกำลังกัน เพื่อแสดงพลังที่ยิ่งใหญ่จนเราคาดไม่ถึง เรียกได้ว่าเป็นศัตรูตามธรรมชาติของเหยื่อหุ้ม ข้ออักเสบเลยทีเดียว หากท่านชอบเนื้อหาที่เราแบ่งปัน โปรดพิมพ์ 1 หรือคำว่าชอบในช่องคอมเมนต์ นี่คือการสนับสนุนที่อบอุ่นที่สุดสำหรับการสร้างสรรค์ผลงานของเราต่อไป และอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และแบ่งปันให้คนที่ต้องการด้วยนะครับ เอาล่ะครับ เรามาดู น้ำแกงเทพพิทักษ์เข่า อันมหัศจรรย์นี้กัน ก่อนที่จะเรียนรู้วิธีทำเราต้องทำความเข้าใจก่อน ว่าทำไมเราถึงต้องใช้ส่วนผสมเหล่านี้ แต่ละชนิดมีคุณสมบัติพิเศษอะไรบ้าง รู้เหตุผลเบื้องหลัง เราจะได้ทานอย่างสบายใจ และผลลัพธ์ก็จะดียิ่งขึ้นไปอีก เรามาดูคุณสมบัติหลักของแต่ละชนิดกัน 1. ถั่วอาซูกิ Azuki bean คุณสมบัติหลักคือขับน้ำ ขับความชื้น สลายบวม ล้างพิษ ทุกท่านโปรดสังเกตให้ดีนะครับ ที่ผมพูดถึงคือ ถั่วอสุกิ หรือถั่วแดงเล็ก ไม่ใช่ถั่วแดง กลมๆ ที่เราใช้ทำไส้ขนมหรือต้มกินกับน้ำตาล ถั่วอสุกิจะมีรูปร่างที่เรียวยาวกว่า เหมือนคนผอมเพรียว และมีสีที่เข้มกว่า เป็นสีแดงเข้ม แม้ว่าทั้งสองจะดูคล้ายพี่น้องฝาแฝด แต่นิสัยและความสามารถนั้นแตกต่างกันมาก ถั่วแดงแบบกลมเน้นบำรุงหัวใจและเลือด ส่วนถั่วอสุกิ คือพระเอกที่เราต้องการจริงๆ ในวันนี้ ความสามารถหลักของมันคือ ขับน้ำและขับความชื้น แพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีนมักกล่าวว่า ต้นตอของเยื่อหุ้มข้ออักเสบและโรคข้ออักเสบ หลายครั้งเกี่ยวข้องกับ ความชื้นสะสม ในร่างกายของเรา ความชื้นคืออะไร ก็คือน้ำเสียและของเสียในร่างกายของเรานั่นเอง หากระบบการทำงานของม้ามและกระเพาะอาหารเราลดลง น้ำเสียเหล่านี้ก็จะถูกขับออกไปไม่ได้ ก็จะไหลเวียนไปทั่วร่างกาย หากไหลไปสะสมที่ข้อ ก็จะกลายเป็นน้ำในข้อเข่า หากไปค้างอยู่ที่แขนขา ก็จะทำให้คนรู้สึกหนักและอ่อนเพลีย ถั่วอสุกิ ก็คือ เครื่องดูดความชื้น ของร่างกายเรานั่นเอง บรรพบุรุษของเราได้ยกย่องให้เป็น สมุนไพรชั้นเลิศ กล่าวไว้ว่ามันสามารถสลายความร้อน ขับพิษ และลดอาการบวมได้ มันช่วยให้ร่างกายขับน้ำส่วนเกินออกทางปัสสาวะ จึงช่วยลดอาการบวมและความดันในข้อเข่าได้โดยตรง สำหรับผู้ที่มีอาการบวมที่ใบหน้า แขนขาหนัก ข้อต่อบวม แดง ร้อน ปวด เนื่องจากความชื้นสะสม ถั่วอสุกิคือผู้ช่วยชีวิตเลยทีเดียว ดังนั้น โปรดจำ แม่ทัพขับความชื้น ผู้นี้ไว้ให้ดีครับ 2. ถั่วดำ Black Bean คุณสมบัติหลักคือ บำรุงไตบำรุงเลือด ขับลมและล้างพิษ ตามทฤษฎีธาตุทั้ง 5 ของแพทย์แผนจีน สีดำเข้าสู่ไต นั่นคือ อาหารสีดำส่วนใหญ่มักมีคุณสมบัติที่ดีในการบำรุงไตของเรา แล้วการบำรุงไตเกี่ยวข้องอะไรกับหัวเข่าของเรา แพทย์แผนจีนเชื่อว่า ไตควบคุมกระดูกและผลิตไขกระดูก ความแข็งแรงของกระดูกและข้อต่อของเรา มีรากฐานมาจากพลังไตที่เพียงพอหรือไม่ เมื่อผู้สูงวัยอายุมากขึ้น พลังไตก็จะเสื่อมลงตามธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าภาวะพร่องไต เมื่อไตอ่อนแอ เอวและหัวเข่าก็มักจะปวดเมื่อย กระดูกก็เปราะบาง ข้อต่อก็มีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาได้ง่ายขึ้น ดังนั้น ถ้าอยากให้หัวเข่าดี ก็ต้องบำรุงไตให้ดีก่อน ถั่วดำเป็นอาหารชั้นเยี่ยมที่บำรุงไต มันไม่เพียงแต่บำรุงพลังไตของเรา ทำให้กระดูก และเส้นเอ็นแข็งแรง บรรเทาอาการปวดเมื่อยที่เอวและหัวเข่า ที่เกิดจากภาวะพร่องไต แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือ ถั่วดำยังมีบทบาทสำคัญมากอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือ ขับลมและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลม ความเย็น และความชื้น คือ3ปัจจัยร้ายที่นำไปสู่ปัญหาข้อต่อ ถั่วดำช่วยขับลมออกจากร่างกาย ส่งเสริมการไหลเวียนโลหิต ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในการบรรเทาอาการปวด และตึงของข้อต่อ ในมุมมองของโภชนาการสมัยใหม่ ถั่วดำก็คือคลังสารอาหาร อุดมไปด้วยแอนโทไซยานิน และวิตามินอ ี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระในร่างกาย ต่อต้านการอักเสบ และชะลอความเสื่อมของข้อต่อ ดังนั้น การทานถั่วดำเป็นประจำ ไม่เพียงแต่ดีต่อหัวเข่าเท่านั้น แต่ยังเป็นการเติมพลังให้กับสุขภาพโดยรวมของเราด้วย 3. ลูกเดือย จบสเทียส คุณสมบัติหลักคือ ขับน้ำ สลายบวม บำรุงม้าม ขับความชื้น ล้างพิษ และต้านการอักเสบ หากถั่วอสุกิเป็นเพียงการขับน้ำและขจัดความชื้นอย่างเดียว ลูกเดือยก็คือ แชมป์สองหน้าที่ มันสามารถขับน้ำและซึมซับความชื้น และบำรุงม้ามและขจัดความชื้นได้พร้อมกัน หมายความว่าอย่างไร ขับน้ำและซึมซับความชื้น เช่นเดียวกับถั่วอสุกิ คือการช่วยขับความชื้นที่เกิดขึ้นแล้วในร่างกายออกไป นี่คือการรักษาปลายเหตุ ส่วนบำรุงม้าม คือการแก้ปัญหาจากรากฐาน ม้ามเป็นอวัยวะที่รับผิดชอบในการจัดการระบบน้ำในร่างกาย เปรียบเสมือนผู้ควบคุมระบบชลประทานทั้งหมดของร่างกาย หากม้ามอ่อนแอ ความสามารถในการจัดการระบบน้ำลดลง ร่างกายก็จะเกิดความชื้นสะสมได้ง่าย ลูกเดือยมีบทบาท คือการช่วยระบายน้ำที่ท่วมขังในบ้านออกไป ในขณะเดียวกันก็ช่วยซ่อมแซมท่อประปาที่รั่ว คือม้ามและกระเพาะอาหารที่อ่อนแอ เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาอาการบวมของข้อต่อได้อย่างรวดเร็วเท่านั้น แต่ยังช่วยลดการเกิดความชื้นสะสมตั้งแต่ต้นต่อด้วย ทำให้ได้ผลลัพธ์ ทั้งการรักษาปลายเหตุและต้นเหตุ นอกจากนี้ ลูกเดือยยังมีฤทธิ์ในการขับความร้อน ขับหนอง และต้านการอักเสบสำหรับอาการบวม แดง ร้อน ปวดที่เกิดขึ้นในช่วงที่ข้ออักเสบกำเริบ มันสามารถช่วยบรรเทาอาการได้อย่างดี ดังนั้น ในตำรับยาโบราณ หลายตำรับที่ใช้ปรับสมดุลข้อต่อ จึงขาดลูกเดือยไปไม่ได้เลย 4. เผือก ตาโร คุณสมบัติคือ ปรับสมดุล บำรุงอย่างอ่อนโยน เผือกในสูตรอาหารนี้ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน และนักโภชนาการ ประการแรก เผือกมีคุณสมบัติเป็นกลาง รสหวาน สามารถบำรุงม้ามและกระเพาะอาหาร และปรับสมดุลพลังงานในร่างกาย ส่วนผสมอื่นๆที่กล่าวมานั้นเน้นไปที่การขับน้ำและขจัดความชื้น ซึ่งมีฤทธิ์ค่อนข้างแรง การเพิ่มเผือกเข้ามา ช่วยให้สูตรนี้มีความอ่อนโยนและปลอดภัยยิ่งขึ้น ปกป้องม้ามและกระเพาะอาหารของเรา ประการที่ 2 เผือกอุดมไปด้วยสารอาหารหลากหลาย เพื่อนๆ ที่เป็นเยื่อหุ้มข้ออักเสบ มักจะมีอาการปวดและเคลื่อนไหวไม่สะดวก ทำให้เบื่ออาหาร และร่างกายขาดสารอาหารได้ง่าย แป้ง เส้นใยอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ในเผือก สามารถให้พลังงานและสารอาหารที่เพียงพอแก่ร่างกาย ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการฟื้นตัวจากอาการป่วย ที่สำคัญกว่านั้นคือ เผือกเป็นอาหารประเภทด่าง ที่มีคุณภาพดี หากร่างกายของเราอยู่ในสภาพเป็นกรดเป็นเวลานาน ก็จะง่ายต่อการกระตุ้นให้เกิดการอักเสบต่างๆ การทานอาหารประเภทด่าง เช่น เผือก สามารถช่วยรักษาสมดุลกรดด่างภายในร่างกายของเรา ลดการเกิดการอักเสบ และสร้างสภาพแวดล้อมภายในที่ดีสำหรับการฟื้นฟูข้อต่อ มันเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับสมดุล ที่คอยดูแลสุขภาพของเราอย่างเงียบๆ เอาล่ะครับ เมื่อได้ทราบถึงความสามารถอันน่าทึ่งของอาหารทั้ง 4 ชนิดนี้แล้ว ตอนนี้ทุกท่านคงรู้สึกมั่นใจในน้ำแกงนี้แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำกัน 1. เตรียมส่วนผสม ถั่วอสุกิ 1 กำมือ ประมาณ 30 กรัม ถั่วดำ 1 กำมือประมาณ 30 กรัม ลูกเดือย 1 กำมือ ประมาณ 30 กรัม เผือก 2-3 หวน ขนาดกลาง น้ำตาลกรวด 2 ถึง 3 ก้อน 2. ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนที่ 1. ล้างและแช่ส่วนผสม ขอให้ทุกท่านใช้ น้ำสะอาดที่ไหลผ่าน ล้างส่วนผสมทั้งหมดให้สะอาด 2 ถึง 3 ครั้ง หลังจากล้างแล้ว ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดกำลังจะมาถึง คือ การแช่น้ำ ขั้นตอนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะถั่วและข้าวเหล่านี้แข็งมาก หากเรานำไปต้มทันที อาจจะต้องต้มจนฟ้าดินสลายไปเลย เป็นการเสียเวลาและเปลืองแก๊สมาก เราเติมน้ำให้ท่วมส่วนผสม และปล่อยให้พวกเขาแช่อยู่อย่างเงียบๆตรงนั้น อย่างน้อย1 ชั่วโมง หากมีเวลาเหลือเฟือ แช่ไว้ 2-3 ชั่วโมง หรือนานกว่านั้น ผลลัพธ์ก็จะดียิ่งขึ้น ถั่วที่แช่น้ำเต็มที่แล้ว ไม่เพียงแต่จะนิ่มลงและต้มง่ายเท่านั้น แต่สารอาหารที่อยู่ข้างใน ก็จะถูกปล่อยออกมาในน้ำแกงได้ง่ายขึ้นด้วย ได้ประโยชน์ถึง 2 ต่อเลยครับ ขั้นตอนที่ 2. การเตรียมเผือก ในระหว่างที่แช่ถั่ว เราก็มาจัดการกับเผือกกัน ขอเตือนเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่มีผิวหนังแพ้ง่าย เมือกของเผือกมีสารที่อาจทำให้เกิดอาการคัน ดังนั้น เวลาปอกเปลือกเผือก ควรสวมถุงมือสำหรับใช้ในครัว หรือทาน้ำส้มสายชู เล็กน้อยที่มือ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการคันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราใช้มีดปอกเปลือกเผือกออก แล้วล้างด้วยน้ำสะอาด หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าขนาดเท่าๆกัน เตรียมไว้ การหั่นขนาดเท่าๆกัน จะทำให้สุกพร้อมกันได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนที่ 3. ต้มเคี่ยว เมื่อเตรียมส่วนผสมพร้อมแล้ว ตักถั่วอสุกิ ถั่วดำ และลูกเดือยที่แช่ไว้ขึ้นมา สะเด็ดน้ำ นำไปใส่รวมกับชิ้นเผือกที่หั่นไว้ ในหม้อดินหรือหม้อที่มีก้นลึก ผมขอแนะนำให้ใช้หม้อดิน เพราะหม้อดินจะเก็บความร้อนได้ดี และทำให้น้ำแกงมีรสชาติที่เข้มข้นยิ่งขึ้น จากนั้นเราเติมน้ำสะอาดลงไปประมาณ 800 มิลลิลิตร ปริมาณนี้เทียบเท่ากับน้ำประมาณ 4 ชาม ท่านสามารถปรับเปลี่ยนตามจำนวนคนในครอบครัว และขนาดของหม้อได้ ปิดฝาหม้อ เราจะใช้ไฟแรงเพื่อต้มน้ำในหม้อให้เดือดก่อน เมื่อน้ำเดือดแล้วให้ลดไฟลงเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อน ปล่อยให้น้ำแกงยังคงเดือดปุดๆเคี่ยวอย่างช้าๆ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ 30 ถึง 40 นาที เราต้องให้เวลาที่เพียงพอ เพื่อให้สารอาหารและคุณค่าจากส่วนผสม ค่อยๆ ซึมซาบเข้าสู่ในน้ำแกงอย่างเต็มที่ ขั้นตอนที่ 4 ปรุงรสและเสิร์ฟ หลังจาก 30 นาที เราเปิดฝาหม้อ กลิ่นหอมของถั่วและเผือกก็จะลอยมาเตะจมูก เราใช้ช้อนตรวจสอบดู ถั่วทั้งหมดนิ่มและเปื่อยดีแล้ว ใช้นิ้วบีบเบาๆก็จะแตก เผือกก็นุ่มละมุน นั่นแสดงว่าน้ำแกงนี้ต้มได้ที่แล้ว สุดท้าย ตามรสชาติที่ท่านชอบ สามารถเติมน้ำตาลกรวด 1 ถึง 2 ก้อนเพื่อปรุงรสได้ เพื่อเพิ่มรสชาติที่หอมหวานเล็กน้อย แน่นอน หากผู้สูงอายุในบ้านท่านมีน้ำตาลในเลือดสูง หรือท่านไม่ชอบรสหวานอยู่แล้ว ก็สามารถไม่เติมน้ำตาลเลยก็ได้ ลิ้มรสชาติแบบธรรมชาติของมัน ก็อร่อยและดีต่อสุขภาพไม่แพ้กัน สุขภาพต้องมาเป็นอันดับแรกเสมอ คนน้ำตาลกรวดให้ละลาย แล้วปิดไฟได้เลย น้ำแกงบำรุงหัวเข่าที่ร้อนระอุ อุดมด้วยสารอาหาร และเต็มเปี่ยมไปด้วยความห่วงใย ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เมื่อทำน้ำแกงนี้เสร็จแล้ว ควรดื่มอย่างไร ควรดื่มเมื่อไหร่ มีข้อควรระวังอะไรบ้างหรือไม่ มี 2 ประการที่ทุกท่านควรทราบ 1. ความถี่ในการดื่ม น้ำแกงนี้มีคุณสมบัติอ่อนโยน เหมาะสำหรับเป็นอาหารเสริมสุขภาพในชีวิตประจำวัน แนะนำให้ดื่มสัปดาห์ละ 2 ถึง 3 ครั้ง ลองทำอย่างสม่ำเสมอเป็นระยะเวลาหนึ่ง ท่านจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี โดยเฉพาะที่หัวเข่าของท่าน 2. เวลาในการดื่ม แนะนำให้ดื่มในช่วงอาหารกลางวันหรืออาหารเย็น เป็นน้ำแกงที่ทานคู่กับอาหาร มันไม่เพียงแต่เสริมสารอาหารเท่านั้น แต่ยังช่วยให้อิ่มท้อง ซึ่งเป็นประโยชน์ในการควบคุมปริมาณอาหารหลัก ช่วยในการควบคุมน้ำหนักด้วย ขอเตือนทุกท่านว่า เนื่องจากลูกเดือยและถั่วอซูกิมีฤทธิ์ในการขับน้ำได้ดี จึงไม่แนะนำให้ดื่มในปริมาณมากก่อนนอน เพื่อป้องกันไม่ให้กระทบต่อการพักผ่อนในเวลากลางคืน ทุกท่านต้องเข้าใจหลักการหนึ่ง สูตรอาหารเสริมสุขภาพใดๆก็ตาม เป็นเพียง ตัวช่วย ในการเอาชนะโรคเท่านั้น สิ่งที่สามารถทำให้ร่างกายของเราฟื้นคืนสู่สุขภาพที่แข็งแรงอย่างแท้จริงได้ คือ วิถีชีวิตที่สมดุลและรอบด้าน เสมอ ถ้าหากเราพึ่งแค่การดื่มน้ำแกงอย่างเดียว แต่ยังคงมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่ดี ผลลัพธ์ก็จะลดลงอย่างมาก ดังนั้น ในที่นี้ผมขอแบ่งปัน คู่มือชีวิตสำหรับเพื่อนๆทุกท่าน ที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่า ขอให้ทุกท่านจดจำไว้ให้ดี 1. ควบคุมการกิน กินอาหารที่ถูกต้อง เน้นอาหารรสอ่อนเพื่อต้านการอักเสบ ลดการบริโภคอาหารที่มัน ทอด เผ็ด และมีรสจัด อาหารเหล่านี้จะกระตุ้นให้ร่างกายเกิดความร้อน ความชื้น และการอักเสบมากขึ้น เหมือนการเติมเชื้อไฟให้กับข้อต่อที่กำลังเจ็บปวด ทานยาต้านการอักเสบจากธรรมชาติ ควรทานอาหารที่อุดมด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3. มากขึ้น เช่น ปลาทะเลน้ำลึก ปลาแซลมอน ปลาทูน่า รวมถึงน้ำมันเมล็ดแฟลกซ์ และวอลนัท สิ่งเหล่านี้คือตัวช่วยที่ดีในการต่อต้านการอักเสบของร่างกาย ผักและผลไม้ต้องหลากสี ทานผักและผลไม้สีเข้มมากขึ้น เช่น บรอกโคลี ผักโขม บลูเบอร์รี่ และเชอร์รี่ พวกมันอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์ข้อต่อของเราจากความเสียหาย หลีกเลี่ยงความเย็น ไอศกรีม เครื่องดื่มเย็นจัด และผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น เช่น แตงโม ลูกแพร ควรทานในปริมาณที่เหมาะสม โดยเฉพาะในช่วงที่ข้อต่อกำลังปวด ควรหลีกเลี่ยง เพื่อป้องกันความเย็นเข้าสู่ร่างกาย และทำให้อาการปวดแย่ลง 2. ออกกำลังกายอย่างเหมาะสม เพื่อหล่อลื่นข้อต่อ เพื่อนๆ หลายคนเพราะปวดเข่าเลยหยุดเคลื่อนไหวโดยสิ้นเชิง กลัวว่าจะทำให้ข้อต่อสึกหรอมากขึ้น นี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างมาก ข้อต่อก็เหมือนเครื่องจักร ยิ่งไม่เคลื่อนไหวก็ยิ่งเป็นสนิมได้ง่าย การออกกำลังกายอย่างเหมาะสม และมีหลักการ สามารถกระตุ้นการหลั่งและการไหลเวียนของน้ำไขข้อ เท่ากับการเติมน้ำมันหล่อลื่นให้ข้อต่อ ในขณะเดียวกันก็ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อขา เพื่อปกป้องและพยุงข้อเข่าให้มั่นคงยิ่งขึ้น การออกกำลังกายที่แนะนำ การเดินการว่ายน้ำ การเดินในน้ำ การปั่นจักรยาน ปรับแรงต้านต่ำ การรำไทเก๊ก การออกกำลังกายเหล่านี้ มีแรงกดต่อข้อเข่าค่อนข้างน้อย การออกกำลังกายที่ควรหลีกเลี่ยง การปีนเขา การขึ้นลงบันได การย่อตัว สควอตโต การกระโดด การออกกำลังกายที่มีน้ำหนักกดทับข้อเข่ามากเหล่านี้ ควรหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด การออกกำลังกายที่บ้าน ท่านสามารถนั่งบนเก้าอี้ ค่อยๆเหยียดขาข้างหนึ่งออกไปตรงๆ ค้างไว้ 5-10 วินาที แล้วค่อยๆวางลง สลับทำทีละข้าง การกระทำง่ายๆนี้ สามารถฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าของเราได้อย่างดี Quadriceps ซึ่งเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่สำคัญที่สุดในการปกป้องข้อเข่า 3. ป้องกันความเย็นและความชื้น การรักษาความอบอุ่น ข้อเข่าของเรามีไขมันน้อย และมีหลอดเลือดน้อย เปรียบเหมือนห้องเล็กๆ ที่ไม่มีฉนวนกันความร้อน จึงกลัวความเย็นและความชื้นเป็นพิเศษ บอกคลาลมแอร์ที่เป่าเข้าโดยตรง ในฤดูร้อน เมื่ออยู่ในห้องแอร์ ห้ามให้ลมเย็นเป่าเข้าที่หัวเข่าโดยตรงเด็ดขาด ควรสวมกางเกงขายาว หรือห่มผ้าห่มผืนเล็กๆ สนับเข่าเป็นของวิเศษ เมื่ออากาศเริ่มเย็นลงหรือเมื่อออกไปข้างนอกในฤดูหนาว ต้องสวมสนับเข่าที่ให้ความอบอุ่น เพื่อให้การป้องกันข้อเข่าเพิ่มขึ้นอีกชั้น หลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมที่ชื้น หากบ้านของท่านมีความชื้นมาก ควรเปิดหน้าต่างระบายอากาศบ่อยๆ หรือใช้เครื่องลดความชื้น 4. ลดภาระ ควบคุมน้ำหนัก ข้อนี้มีความสำคัญมากที่สุด ข้อเข่าของเรา รองรับน้ำหนักส่วนใหญ่ของร่างกาย งานวิจัยระบุว่า ทุกๆ น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น 1 กิโลกรัม หัวเข่าของเราจะต้องรับน้ำหนักเพิ่มขึ้น 3 ถึง 4 กิโลกรัมขณะเดิน และต้องรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นถึง 7 ถึง 8 กิโลกรัมเมื่อขึ้นลงบันได ดังนั้นการควบคุมน้ำหนักให้ดี คือการลดภาระที่ตรงไปตรงมา และมีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับหัวเข่าคำเตือนที่สำคัญที่สุด น้ำแกงสมุนไพรที่เราแบ่งปันในวันนี้ เป็นวิธีการช่วยบำรุงที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ แต่ไม่สามารถใช้แทนการรักษาทางการแพทย์ตามปกติได้ หากอาการปวดข้อเข่าของท่านรุนแรงมาก เป็นซ้ำๆ หรือมีความผิดปกติในการเคลื่อนไหว ท่านจะต้องไปพบแพทย์ที่เชี่ยวชาญทันที เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด และรับการรักษาภายใต้คำแนะนำของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ในขณะเดียวกันก็ให้ร่วมกับการดื่มน้ำแกงสมุนไพร และการดูแลวิถีชีวิตที่เราได้กล่าวไปในวันนี้ เมื่อทำพร้อมกันทั้งสองทาง หัวเข่าของเราก็จะดีค่ะ ขึ้นเร็ว และผลลัพธ์ก็จะยั่งยืนยิ่งขึ้น หวังว่าการแบ่งปันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และแบ่งปันให้เพื่อนๆรอบข้างที่ต้องการด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ